สวัสดีงามๆเหมือนเดิมครับ FC ปี่หน้อยครับ ไปแต่ว่าปี่หน้อยอันต้มยำคากิยำพริกลาบเนาะปี่หน้อยลัก เอาส่วนไว้น้อยไว้แกงแคมาเจ้านี่ครับ นะครับผักแกงแคก็สปะสเป็ด ตามปกตินะครับเนาะนะครับ ได้ใส่กูซิงกูยังนะครับเนาะแกงแคร้านปี่หน้อย อันนี้คากิแต่ว่าปี่น้อยลักแบ่งไว้เนาะครับเนาะแบ่งไว้แกงแค เน้นผักเนาะครับเนาะ ไปมาเริ่มยะเริ่มทำกันเลยครับ ตั้งกระทะครับปี่หน้อยใส่น้ำมันไปเห็นน้อยนะครับเนาะนะครับใส่น้ำมัน น้อย เอาพริกแกงมาผัดเห็นน้อยครับมันจะได้หอมหอม มันหอมปุ๊บน้ำใส่ได้เลยครับสว่าเลย น้ำพริกแกงเขาจะได้หอมนะครับเนาะ นะครับ รอน้ำเดือดอย่างเดียวง่ายๆครับ คากิก็ใส่ได้เลยเพราะมันแข็งกกดกอยู่ในตู้เย็น ลาไปนี่ครับเดี๋ยวมันก็เปื่อยนะครับเนาะ คากิ เริ่มละลายแล้วครับ เพราะปี่หน้อยต้มไปแต่วาแล้วรอบแล้วนะครับเนาะมันก็เปื่อยไปส่วนหนึ่งแล้วครับผักทั้งหมดทั้งมวลทั้งแหลกทั้งหลายก็เอาใส่ได้เลยครับสปะผักแกงแค เหมือนเดิม นะครับเพชรผักขาด โอ้ สารพัดผักอะครับแหวดเก็บเอาแหวด ร้านปี่หน้อยนี่แหละครับที่ปี่หน้อยปลูกไว้นะครับเนาะ เดี๋ยวดอกแคปี่หน้อยออกนักขนาด โอ้สักวันปี่หน้อยจะแกงส้มเพิ่มพอนะครับเด้อ แกงส้มดอกแคกับมะครับ มาครับผักเริ่มสุกเริ่มเปื่อยใส่ชูรสไปเห็นน้อยรสดีไปเห็นน้อย น้ำปลาสวก อ๋อ อ้าวผักสุกผักเปื่อยนี่นะครับ ผักไฟไอ้อย่างก็ <laughs> ขึ้นหาลาบมัน ไอ้ ผักละผักแคครับผักปัมเปอร์นะครับเนาะ หอมแย่มีใส่หอมแย่ไปเนี่ยครับโอ้ยมันเด็ด หอมหอมขนาด เนี่ยครับสปะแกงแคบ้านเฮาครับวันนี้ปี่หน้อย มาเร็วเค็มเดียวหน่อยนะครับเนาะบัดนี้เนี่ยตำพริกตำพงพอใครอยากได้สูตรตำน้ำพริกไป เลื่อนๆพอคลิปก่อนหน้านี้ครับ วันนี้ปี่หน้อย รีบเชื่อมโค้งหลังคากันเนาะครับเนาะวันพุธปี่หน้อยจะมุงหลังคาแล้วครับ นะครับแม่ที่ชีพเปิดจะมาส่งวันพุธแล้วนะครับเนาะเรียบร้อยแล้วครับ นะจะได้สลาเป็นคนบ้านเฮาเป็น กินข้าวเจ้าเนาะครับเนาะปี่หน้อย เนี่ยกับข้าวกับปลาสู่เป็นครับ ตักใส่ถ้วยครับ แกงแคคากินะครับเนาะ โอ้มันเหมาะครับพี่น้องครับแกงแคบ้านเฮา มันล้ำย้อนผักใส่ผักหลากหลายนะครับเนาะ วิตามินนี่ทำบ่ต้องเอ่ยถึงนะครับ เอ่ยถึงแซ่บละ <laughs> โอ้ เหมาะขนาดครับ แกงแคขาหมู เราไปหัดยะหัดทำผ่อครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับ มีเวลาดีๆ ปี้น้อยจะสรรหาคลิปดีๆ มาแนะนำเมนูหื้อป้อแม่ปี้น้องผ่อนะครับเนาะ กับข้าวบ้านเฮาครับ เมืองกว่านี้บ่มีแหมแล้ว ขอบคุณที่ติดตามครับ แล้วปะกั๋นคลิปหน้า สวัสดีครับ อันนี้เป๋นน้ำพริกปลาทู ผักกาดลวกนะครับเนาะ ผักเลาะเยาะแยะลวก อันนี้เป๋นผักขี้เสียดลวกนะครับเนาะ แกงแคครับ มีไข่ทอดครับ มา กิ๋นข้าวตวยกั๋นครับ มากิ๋นข้าวตวยกั๋นครับ ปีศาจสุรา กิ๋นข้าวนักๆ เน่อ
ครับ
<laughs> นะครับ ปี้ๆ น้องๆ ทั้งนั้นครับ เอา ปี้น้า ปี้ป้าน้าอา มาจ้วยเนี่ย ศาลาเก้า แล้วอะวันนี้หลังคา วันพูกมุงเลยเนาะ
เจ็บต๋าเนาะ
โอ้ เบิดกั๋นแก้เจ็บต๋าสักสองสามกลมกา โอ้ กิ๋นข้าวหลายคนลำครับ มาครับ วันนี้โครงสร้างหลังคาเรียบร้อยแน่นอนครับ